เอาล่ะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ยังติดตามช่องนี้หรือยังไม่ติดตามกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมอยู่กับ พูดดี
ครับ
ผมชื่อมิยากิเจ้า channel กันนะผมทุกคนก็ไปฝากกดติดตามช่องผมด้วยผมจะทำคลิปเกี่ยวไหมครับเนาะ
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นรถขึ้นรถมาขึ้นรถมา ไปดีเลย
แล้ว อุ้ย แรปเตอร์
Raptor ด้วยโหยกุ้งงานงอกไอ้วิ่งเร็วชิบหาย raptor ชิบหายแล้ว หนีก่อนเดี๋ยวนี้ดีแล้ว
เฮ้ยกูอยู่กับต้า เฮ้ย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  โอ้โหเขาเล่นโหดมากเลยอ่ะ ปืนพกปืนพก ปึ๊บ
ใครมา ไปคือไอเนี่ยฮอให้ได้เว้ย ไม่รู้อะ
มาแล้ว
โคตรปลอดภัยเลย
ไม่แน่กูอาจจะเล่นกากก็ได้นะเว้ย
เห็นไหมแค่นี้เว้ยแล้วก็วิ่งมาลงที่ ไม่รู้ตัว
โอ้ยติดสโล
มีคน
ยังไม่เจอเลยต้า
เห็นแล้วเว้ยไปแล้ว ไม่มีใครมาหากูจริงที่ที่อันตรายเกิดเป็นที่ที่ปลอดภัย ไอ้เหี้ยไอ้กุ้งไม่มีใครมาหากูจริงเว้ยที่ที่อันตรายเสือกที่เป็นที่ที่ปลอดภัยเว้ยมึงดูกูดิ
เรียบร้อย1 คิวอ่ะกูต้องใส่เอฟเฟกต์ให้ตัวเองด้วยว่าเวลาเสียงฆ่าคนเนี่ย
ที่ที่อันตรายแต่ที่เป็นที่ที่ปลอดภัยเว้ยกุ้งที่
กูกำลังหาต้าอยู่
มันคือตรงที่นาไม่เห็น ไอ้ดื้อดื้อเคยเจออ่ะดื้อเคยเข้าอ่ะ เฮ้ย เอาชัดเจนเลยว่าอยู่ใกล้ๆ
ไอ้กุ้งถ้ารู้อย่าบอกก๊อฟนะเว้ยกูอยู่ที่ที่อันตรายแต่เป็นที่ที่ปลอดภัยเว้ย
กูไม่รู้
ไม่รู้ว่ากูไม่รู้ว่า
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนด้วยซ้ำเนี่ย ต้องไปกูจะรู้
นี่อีก1 นาทีชิบหายแล้วไง
เอาแล้วเอาแล้วคิวเดียวเอง
รู้ไหมกูอยู่ตรงไหนเดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูเฉลย
ไม่ได้ยังไม่ได้
อย่าเลยต้าให้มันลุ้นให้เก
พอมาแล้วมาแล้ว
มมันสนุก
ก็กูเจอแล้วอ่ะตรงที่ไอ้ตาบอก
อย่างน้อยกูก็เก็บได้หนึ่งอย่างน้อยกูก็เก็บไปกุ้งได้หนึ่งคนน่ะ
กูอยู่ไหนกูอยู่ในถ้ำไหมอ่ะกูอยู่ในถ้ำกูบอกแค่นี้แหละ
พอมาแล้วเพื่อนพอมาแล้ว
หอไปแล้วไม่ออกมึงเท่ากับแพ้นะต้า
ออกมาแล้วเหรอวะเออจริงด้วยมาแล้ว มึงรีบไปก่อน
แล้วกลับแล้ว
ต้าจ๋า ต้าจ๋า ต้าจ๋าไปขึ้นเครื่องบินแล้วมั้ง
ถามว่ากูชอบเป็นมนุษย์ไหม ไปที่ที่อันตรายไปที่ที่ปลอดภัยเลยก็ ไม่มีใครเดินด้วย ไม่สน ปะ เนียนละแค่นี้ ไม่มีใครรู้เลย
กุ้งไปไหนจ๊ะกุ้ง กุ้งไปไหนจ๊ะ
โอ้ได้นะ
<laughs> กู
ไงก็ได้นะฮะไอ้กุ้งบอกเอาได้นะขอเวลาเอาเลย
นะ
เดี๋ยวขอดูเลยเดี๋ยวไอ้กุ้งเป็นไอ้สาวไอ้กุ้งฆ่าไอ้ก๊อฟคืนแน่นอนเลยกูว่างั้น
<laughs>
ช้านี้นะ ไอ้กุ้งแค้นไอ้กุ้งแค้นไอ้กุ้งแค้นฝังใจแค้นไอ้ก๊อฟ ก๊อฟ
ได้
โอ
ขอไอ้กุ้งเป็นไอ้สาวก่อนแม่งตามไปฆ่าไอ้ก๊อฟคนแรกเลยกูว่างั้นแหละ
้
ก๊อฟกูไปที่ของไว้ที่มีซอมีซอมีซอ
เฮ้ยแฟนมึงว่ะ
ที่แล้ว
อะไรนะ
พอ ไปฝั่งคนไทยอ่ะพอทางทะเลอ่ะ ที่แบบพอทางทะเลด้วย
โอ้โหไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นหรอกไม่ให้กูย้ายที่แล้วโอ้โหใครจะไปแอบตรงนั้นแหละ
ก็แบบนี้
กูไปย้ายไป
<laughs>
อ้าวตายแล้วเหรอ
กูย้ายไปอยู่ที่นั่นแล้ว ถึงมึงจะบอกไอ้ก๊อกก็เถอะแต่กูก็แอบที่อื่นแล้ว
ไปไหนจะรถไปไหนจ๊ะ
ว่ามันรถไปว่ะ
โอ้ยคำรามเป็นหนึ่งที
กูได้ยินเสียงไดโนเสาร์ชัดเลยแสดงว่าอยู่ใกล้ๆกูแน่นอน
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
พูดทำไม <laughs> พูดทำไม
ไม่ใช่ไงพูดไว้ก่อน แต่อยู่ไม่ใกล้หรอก
ไม่รู้ว่ากูวิ่งไล่อยู่ตอนเนี้ย
เฮ้ยเนียนจริงเนี่ยนี้ไม่มีใครมาหรอวะ เสียดายว่ะ ตรงที่กูพายไอ้ก๊อกไปตายอะเนี่ยนั่นแหละกูแอบตรงนั้นแหละ
แล้วบอกแล้วตัวที่เป็นไดโนเสาร์เนี่ยนะ
เออกูบอกเลยกูยอมตายด้วยนะกูบอกที่กูอยู่เลย
กูจำไม่ได้แล้วว่ะ
ที่กูพายก๊อกไปตาย นั่นแหละกูแอบนั่นแหละ
กูจำไม่ได้แล้วต้า
ว่า
อยู่ไหนกันวะ ฮอมาแล้ว
ก็เหมือนกัน
วิ่งไม่ดักเลยอ่ะ กูวิ่งดักเลยต้ามึงไม่มา มึงแพ้นะ
อะไร
<laughs>
อะไรก๊อกเมื่อกี้พูดว่าไงบอกกูไม่มาถึงกูก็อยู่ตรงกูก็มาแอบ อยู่แล้วเพื่อน กูเนียนไหมล่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยเพื่อน
จริงๆอ่ะกูเล็งจุดนี้ตั้งแต่แรกแล้วกูจะแอบทุกที่เลยว่าถ้าเกิดเป็นที่จอดฮอกูจะเล็งไปอันแรกเลยกูจะแอบตรงไหนก็ นั่นแหละกูจะเล็งตรงนั้นตั้งแต่แรกเลย
เออ
กูบอกแล้วที่ที่อันตรายแต่เป็นที่ที่ปลอดภัยนี่ไงไม่มีใครมาเลย
<laughs> เอาละครับก็ขอกล่าวปิดคลิปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ